ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ดูเลย ไปอีกไปอีกไปอีก
ไอ้แต่กูเล่น
โอ้ยวันนี้แม่งมันเว้ยน้อง
ไอ้เหี้ยวันนี้มันมันจังวะ เฮ้ยมึงอย่างโง่ดิไอ้เหี้ย
ไปอีกไปอีก แม่งมันที่ไปวันนี้ปู4เกมรูซับสคริปต์2เกม
นี่ไม่น่าได้คนอื่นแม่งดูดเลือกแต่ละอันสองอันล่างก็ดีกูจะได้เบาหัวหน่อย
ไม่เอาอุ้ยไม่มันเลยพี่ไม่มันเลยไม่มันเลยไม่มันเลยไม่เดือดเลย
อยากเล่นเอลดิสุดสายเหมือนกันนะ
ก็ต้องหยิบรูทมันก็มีแค่รูทเท่านั้นที่จะทำที่จะพาปื้มไปได้พวกสุดสายเวอร์
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูวะ
เมื่อกี้ปื้มทำฟอร์ด9แล้วแต่สู้พี่ไม่ได้นะโทษทีนะ
ฟอร์ 9ทำได้บ่อยฟอร์9 ทำบ่อย
ปื้มสู้ไพโลอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้หรอไอ้บัตเตอร์อีกคนหนึ่งมันบัตเตอร์6
เหมือนจะได้แต่ว่าแค่เหลือแค่ตัวเดียว ก็คือไม่ได้แหละ
ระหว่างแบนชีกับธงมันก็แน่นอนอยู่แล้วปะครับใช่ไหมคนดู แน่คิดว่ากูหยิบธงละสิพวกมึงอะ
Nakama.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม
Beings just leave magic everywhere.
ไม่หยิบครับ
เอาดิซีซีหลอดดิตัดมีแบนชีมีอะไรไม่รู้แต่เห็นซีซีหลอดแล้วมันเลือกกันดีอ่ะ
<laughs> ทำไมมันฉีกวะ
อ้าวปกติไม่เลือกกันหรอชิบหายละ
ก็เก่งต้นเกมไงนึกว่าจะบิ๊กเจมอ่ะบิ๊กเจมก็เก่ง
โอ้บิ๊กเจมของดีเหมือนเอาไว้ตัวหลังปะอันนั้นอะ
แต่มันปรับมาแล้วนะมันไม่ได้เมื่อก่อนมันต้องรอ15วิมั้งอันนี้มันเป็นทุกๆวินาทีอะใส่ตัวหน้าก็ได้เหมือนกันแต่ดีสุดก็ตัวหลังนั่นแหละ
โกเลมผมเป็นบิ๊กเจมอะ เข้มอะไรวะเนี่ยอุ้ยอือหือ
ได้รับ 1ทองแบบสุ่ม1ตัวเอ้ยอันนี้มันบัฟมาเนี่ยคนดู Word the Weight อะ อยากโยนว่ะ ใจผมขวามากเลยอะ
เนี่ยผมได้ Augment Royal Guard แล้วก็ได้
ไปปะ ไปปะ
Wonder Training แล้วก็ไอ้ Rumble Bag
ไอ้ปื้มไปปะได้ตัว1บาทไปเรื่อยๆ ใครไม่ไปแต่กูไปได้ตัวอะไรอุ๊ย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 ตัวเก่งตัวเก่งตัวเก่งได้นอมซี่มานะครับ
You should probably take cover.
ปื้มให้ได้นอมซี่ เอ๊ะ
นาน่า
แล้วรอบเมื่อกี้ปื้มเปลี่ยนนอมซี่เป็นตัวอะไรอ๋อปื้มเปลี่ยนไปเล่นฟอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมขายเพราะว่ามันเก่งมากเลย
เฮ้ยใครลัมโบแบบ
ผม
สัตว์บัต
มีวอด
เดี๋ยวนี้มันใส่แล้วมันใส่บัตเตอร์ชิ้นเดียวมั้ง
มีเทรนนิ่ง นี่แน่ เฮ้ยกูลืมไปกูต้องลงไปเอาไอเทมนี่ว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเฮ้ยอย่ามายุ่งดิเฮ้ยอะไรเอาเม็ดอะไรวะเอ๊ะ
ขอบคุณนะปิ้ง เดี๋ยวก็รู้
ต้องไปสอดส่องเยอะๆแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ผมอยากได้ออกเมนแน่นบ้างวะ1บาทเอ้ยไม่ใช่1บาท3ดาว4ตัวจะได้ของอ่ะไม่เคยได้เลยจริงน่าเล่นแพ้เก็บตังค์เลยไม่ใครเหยียบเหมือนเราหรือเปล่า
ใครเล่นเป็นฮีโร่โมนั่นแหละเลย
เฮ้ยมีนี่เอาไม่ใช่ไม่มี Word the Wave เนี่ย
อุ้ยพี่เราเจอแฟรี่ว่ะมีคนเล่นแฟรี่แล้วหนึ่ง
คนดูเราลงนอมซี่เยอะๆหลายตัวเก่งปะ นอมซี่3ดาว2ตัวอะไรมันได้เก่งหรือมันได้ตลกรอบหน้าผมได้นอมแล้วเนาะนอมผมจะ3ดาวตอนไหนวะอันนี้ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8ตัวที่9ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะ3ดาวตอน3ไอ้3กว่า2ตัวนี้แม่งเสือกคนละเทศอีกเวนไอ้เวง
ตึงตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระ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 
ปื้มยังเห็นพี่ลงนอมซี่3ดาวหลายตัวปะฮะ
ได้รับแชมเปี้ยนราคา1ทองแบบสุ่ม1ตัวหลังจากไป โอ้ my god
ก็คือได้เรื่อยๆอะ
เชี่ยเผ่ามังกร
<laughs> โอลลี่มังกร
โอนี่โอนี่โอนี่
ผมชอบนอมซี่กุนซูอะกร3มานอมซี่แบกใช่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 น่าจะได้แค่พับนะนี่คือหยิบมาโยนแล้วนะเนี่ยผมหยิบล็อตเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ขอดาบได้ไหมพี่ ผมขอดาบได้ไหมพี่
โนโนพี่ออกก่อน
ผมขอดาบได้ไหมพี่
ห้องน้ำแป๊บ นะครับปิ้ง
มาแล้วมาแล้วโดนกู burn baby burn หนอน กูหนอน
ผมได้มังกรวันไหนวะสัตว์
หนอน
นอนคืออะไร
หนอน
คืออะไรงง
พี่โดนผมหนอน
นอนแน่เหรอ
ผมพร้อมที่จะเผาทุกคนแหละ
นี่หนมซีเนี่ยก็เล่นกับอะไรไม่ได้เว้ยเชื่อนอกจากแปลงกายเพราะว่าแม่งบังคับเล่นกับชัยวนา
ตามเว็บเลยแล้วกันคิดอะไร
ขอญาตตามเว็บเหรอขอญาตตามเว็บเหรอ
ขออนุญาตเล่นตามเว็บนะครับทุกคนน้องลูกคุณกำลังจะเล่นตามเว็บ
ต้องไปโลเวล6นะครับนอมซี่ 3คนเดียวมันไม่ไหวอะ
ได้เลย
มันต้องมีชัยวนาด้วยแล้วชัยวนาบัฟมาตีกาเลโอไม่เข้าเลย เอ๊ะนอมซี่พี่6ตัวละปื้ม
โลเก่งเกินเราอะ
โลเหี้ยไม่ได้โลแล้วแอบ
อ๋อ
เหล็กเกมปื้มเจอพี่ลงนอมซี่3ดาว2ตัว มาดูมันเก่งปะใครเคยหยิบมาแล้วลงตัวซ้ำมั่งไม่ว่าได้ตัวอะไรมาก็ตามมันใช้ได้จริงปะมันเป็นเพียงแค่การขายฝัน เฮ้ยของนอมซี่ไปไหนหมด ให้รับแชมเปี้ยน1บาทอย่างละตัว นอมผมจะ3เลยใช่ไหมผมหยิบอันนี้มา โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ได้เรื่อยๆอยู่ดีนะเรื่อยๆเจอหลายที่แต่ไม่กล้าหยิบครับ ตามเว็บสินะกลัวสินะเข้าใจครับเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ผมกลัวมาก
เอ้ยไอ้เฮียลัมโบ ตัวหน้าพี่บางเจี๊ยบปื้มโลชนกับพี่ไม่ชนนี่ปื้มเล่นทิศหน้าใช่ไหมเชฟชีฟบวก1น่าสนใจนะ ใส่ไปก่อนนะ วอริกเชฟชีฟ ไอ้นี่มัน scaling อะไรมั่งเนี่ยชาวนาเนี่ยไม่มี scaling เลยก็ต้องแทงปกติอะรีเดมชาวนาคุ้มปะไม่คุ้มปะมันกระโดดไปข้างหลัง นี่ดีกว่า พี่จะลงนอมซี่2ตัวอีกแค่9รอบปื้ม
กี่รอบนะ
9รอบก็มันยังให้นอมซี่อยู่ต่อให้พี่3ดาวแล้วก็ตามมองอีกมุมก็คือเหมือนได้ตังตาละบาท
น่ากลัวมาก ตาลบัดบัดบาดบัดบัด
โอเคเรามีแปลงกาย4
บา ผมรู้แล้ววิธีเล่นลัมเบอร์แบก ผมรู้วิธีละ
นั่นก็คือ
ก็เล่นชูก้าครับเหมือนเดิมก็ แค่มีมันอยู่ในทีมเฉยๆอะ
<laughs>
แค่นั้นแหละ
โอเคเราเวล6ละเดี๋ยวโลต้องชาวาน่า3ชาวาน่า3เนโกะ3อ่ะถึงจะชนะได้ถึงจะ top 4ได้แล้วกันไม่ใช่คำว่าชนะใช้คำว่า top ผมอยาก roll วอลวิก3อ่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะวอลวิกมันแปลงเป็นไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม Shapeshifter อ่ะเพราะมันไม่มี skill นี่หว่า Shapeshifter บอกว่าแชมเปี้ยน Shapeshifter จะได้รับชีวิตสูงสุดโดยเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น3เท่าหลังไล่ skill เป็นครั้งแรกซึ่งวอลวิกอ่ะใส่ไปไม่มีประโยชน์เลยเลยนี่หว่า <laughs> ไอ้บื้มวอลวิกแปลงกายแต่แปลงไม่ได้
มันจะแปลงตอนไหนวะถามจริง
แปลงไม่ได้ไม่มี skill
มันแปลงตอนไหนนะ <laughs> ตีครั้งที่3หรือเปล่าพี่
เขาแปลงไม่ได้
อยากได้อะไรวะ ผมอยากได้อะไรวะเนี่ยพี่ช่วยด้วย
ไม่รู้เพียวหมัดที่ได้ฮอตชาวนาละผมให้ชาวนาเป็นกึ่ง fighter นะก็คือนี้2 แทงแล้วก็อีกอันหนึ่งเอามาดูดเลือด
ไอ้เหี้ย เวนอ้า
ผมไม่มีดูดเลือดที่เหลือก็
เอาของผมไปหมดเลย
สแลมเนโกะไม่ก็นู่นเนี่ยรอหาไบอาร์เราจะหกง่ายใช่ไหมก็คือใช้แค่สเวนอีกตัว อุ้ย1 บาทเป็น2 บาทปื้มพี่จะได้2 บาท2 ดาวเอ้ย2
เพิ่งมาเนี่ย
บาท3 ดาวพูดผิด
พี่แกเพิ่งมาตาที่แล้วไม่มา
Go back in her Nico scan.
ไอ้ตาก่อนนั้นนะไม่ ตาที่แล้วสิ
On me.
อย่าติ๊กขอร้องอย่าติ๊ก nakama
อะไรวะ คาสเวนอะแล้ว7เราได้ 8 เอ้ยแปลงกายมันใช้กี่อัน7
โอ้ย นี่ไง นั่นไงพี่คาบตอนนั้นอะ
8อ๋อใช้อันเดียวผมแปลงกาย8ได้
ไอ้วอลวิกเป็นแปลงกายด้วย
<laughs> ไม่ถ้าเลทถ้าทวิตไม่3ดาวก็โอลาฟไงโอลาฟแปลงกาย คือกูก็มีแต่แถวกูมีแต่แถวหน้า
กระโดดไป เดือฮัก มันก็ต้องอย่างนั้นป่ะพี่จะให้แปลงกายอยู่แนวหลังเหรอ
<laughs> ก็นี่ไงพี่ใส่ทวิตแปลงกายอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้เจสนะ โอ้ ก็พี่เดี๋ยวพี่ก็ขายผมเล่นกับพี่มาบ่อยผมรู้
ไม่ขายอุ้ยนาซัตมา
Why so tense? Relax.
ซื้อดักไว้ดิ
ซื้อดักเหี้ยอะไรกูใช้ตอนเนี้ย
Why so tense? Relax.
รอบนี้กูใช้อะไรดักอะไรล่ะแมงกาย6แล้วเนี่ยขอแค่ขึ้นเวลเจอแบนชีพี่
พี่เจอคอมผมมาห้าวโดนซะ
เรื่อง6มันมีคาริต้าแล้ววะ
โดนซะคอมลูกรักผมอะ
เฮ้ยมันแฟรี่บวก1ปื้มเอาแล้วโดนแน่
ผมรู้อยู่แล้วแหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะเลิกตามผม
อันนี้ไม่ใช่บอร์ดมึงไม่ใช่เหรอไอสัตว์โม่สู้ไอสัตว์มันเนียน แล้วมาพูดด้วยนะเจอผมว้าวอะไรของมึงก็ไม่รู้ แอบขำทำไมเนี่ย
อะไรพี่
<laughs> มึงแอบขำทำไม
ไม่ได้ แค่แบบไม่ผมไม่ได้ขำ ผมไม่ตลกด้วยนะ
เฮ้ยผมลงผมว่าผมลงนอมซี่2ตัวว่ะขายทวิตได้ด้วยกายละไอ้เพิ่มดูนอมซี่
โอ๊ยเจ็บ
นอมซี่จะ 3 ดาว1 ตัว
ไม่อยากไปมองไว้เหี้ย กูไม่อยากไปมองกูไม่
The dragon nears.
อะไรนะ
อยากมองเดี๋ยวฮะไม่อยากมองเดี๋ยวมันหลุดขำ
The dragon nears.
หมิ่นเหรอ
มันก็นิดหน่อยแต่ว่าไม่ใช่พี่ผมไม่เหม็นพี่ผม
ถือว่าหมิ่นนะ ผมจะลงเอ้ยผมลงจริงนะผมไม่ตลกก็คือไม่เอา hunter เอานอมซี่2ตัวหมายถึง3ดาว2ตัว
ทำไมมันแหลก
โดนกูแน่ไอ้สัส
ไม่เดินไม่ได้โอ้
เอลิสอ้าวผมซื้อเอลิสไม่ได้อะ ขายสเวนไปก่อน
Why so tense? Relax.
สเวน อ๋อมีรูซื้อเลยอะเอลิสขาดหนึ่งอะแล้วรอบหน้านอมมันจะเกินนะเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดโลไม่เจอเอลิสเดี๋ยวผมขึ้นเวลก็ได้หรอผมจะขึ้นเวลจริงเหรอขึ้นทำไมวะขึ้นเพื่อเป็นแปลงกาย6แล้วนอมอีกตัวนึงก็จะกลายเป็นแปลงกายแล้วก็นอมอีกตัวที่เป็นแปลงกายก็ยืนหน้าเพิ่งว่าไง
โอ้
เคยเห็นนอมซี่ยืนหน้าปะ
วิตอนนี้พี่ไปเจอบอร์ดไอ้นั่นพี่ไอ้บอร์ดที่หนึ่งอะ
นี่บอดมึง อะไร ปื้มแล้วเดี๋ยวนอมยืนหน้าคุณนอมยืนหน้าปะ
เชี่ยพี่ไอเนี่ยเหรอ training พี่ต้องหาไอไฮเมอร์ดินเจอร์มานะ
เฮ้ยหยุดยิงดิ <laughs> จริงไงสัตว์โอ้ยยิงไม่หยุดเลย
เบาๆเอง
เบาเฮียอะไร
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยลดเลือดให้น้องหน่อยอย่าเด็ก
ดูเลือดกูด้วยไอ้สัตว์ ต้องอันนี้อะ
ระเบิดนี้คือน่าสน
ซ้ายอะ เฮ้ยคีก็ได้
Need to teach you a lesson. On wings of fury.
ต้องยอมขึ้นเวล
กูจะใส่อะไร
วิชเคไม่ซื้อไอ้ที่นี่ลกมากเลยว่ะชื่ออะไรวะเอลิสอะผมเอาอะไรมานะเอามันคีงั้นนอมผมขาดอะไรนอมผมอยากได้ดาบอะ เพราะผมจะ drop hunter มันจะไม่มี hunter เรามาวิทยาศาสตร์กันดีกว่าว่าลง1 บาท3 ดาว2 ตัว <laughs> จริงหรือไม่ ชัวร์หรือนิ่ม โอ้ยแอส2กุนซูไอ้สัตว์ ไอ้ปื้มบอกคอมคาตาดิน มีคนเล่นโลรีโลคาตาดิน
แต่ของแอดแน่นมากเลยนะไม่น่าจะคาซาดินนะ
คาตาดินมันขาด1ไม่เห็นแล้วนะ
โอ้ย
ก็เล่น multi แต่ว่า ให้คาตาดินมันแทงไงมันก็เล่นได้นะ
อย่างนี้นี่เอง แล้วดู
โอ้โหเฮียแล้วข้างหลังอย่างเต็มเลย แล้วกูซื้อชัยวนาก็ไม่ได้
The dragon nears.
เฮียลิสไอสัตว์
The dragon nears.
จากเอลิสจะ3กูกลายเป็นเอลิสกูหามาอีก3รอบหน้าเบนซ์ไม่เต็มละเราจะได้นอม2ตัวละมีประโยชน์อะไรวะนอม2ตัวกูกำลังนั่งนึกอยู่ไม่มีอ่ะ
มันได้ฮาไงพี่
<laughs> ประโยชน์คือช่วยกันตัดฮิว จากดากอน2แล้วก็ อะไรวะแค่นั้นประโยชน์เป็นแค่นั้นแหละฮันเตอร์ไม่มีเพราะมังกรก็ไม่ได้แรงขึ้นอุ๊ยไปกู มังกร3มาแล้ว มังกร3มาแล้ว7โอเค7ตัวใช่ปะเวล8ผมเติมสโมเดอร์จบ
ขอรถ
แต่ขอชาวาน่า3ดาวก่อนชาวาน่าไม่3เล่นไม่ได้นอม3ดาว3ตัวรวมกันเป็น4ดาวไหมครับ ไม่น่ารวมไม่น่าเป็นไปได้ ได้รับแชมเปี้ยน1บาทอย่างกับตัวเฮ้ยมันเพิ่งจะมา นี่ไง ขอเอ้ยผมหยิบนี้เอาไม่ได้ โอเค
Why so tense?
ผมโอเคละเดี๋ยวผมไป roll ต่อเวล8เพราะว่าผมอยากลงสโมเดอร์เพื่อเติมมังกร3ไอ้เพิ่มมาดู double นอม <laughs> ห้ามขำ แปลงกาย6 dragon 2เวล8ลงสโมเดอร์ dragon 3นอมซี่แรงขึ้น เนี่ยมันจะเก่งตอนมีนอมเอ้จะมีสโมเดอร์ไว้เพราะว่า
จากก้อนสามอะไรกูเห็น สามจริง อยู่ตรงนี้สองแล้ว
<laughs> จนพ่นอ่ะปิ้ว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 ซ้ายทีขวาทีอ่ะปื้มว่าไงอ่ะเดี๋ยวพี่จะลงนอมซี่อีกตัวหนึ่งเป็น3ตัว
คนหอมหอมจับ
รออีก9รอบปื้ม1 2 3 4 5 6 7อีก9รอบไม่น่ารอได้แล้วน่าจะตายก่อน ขายเอาตังค์เดียวเราติดตลก
เอาหารอบเดียวพอ
ติดตลกเยอะเกิน ไม่ใช่ไม่ได้เอาหารอบเดียวพี่ลงนอมซี่2ตัวจริงๆอย่าหมิ่นได้ปะหมิ่นอย่างโคตรอ่ะพูดแค่นั้นเพราะว่าพอมังกร3เนี่ยนอมซี่จะได้ จามลูกไฟที่สร้างความเสียหายจาก400กลายเป็น600แล้วเรามี602ตัวตามทฤษฎีแล้วนะครับควรจะเก่ง ตามหลักการ101มันควรจะเก่ง ไอ้เหี้ยแล้วฟิโอล่ามาล้วง โอ้ฟิโอล่าลาปิดไฟ เพิ่งมันหยิบวอเตอร์ฟอร์สมาของฟิโอล่าแม่งตึงจัดเลยวะ เฮ้ยเชวน่าวะ ที่เชวน่าเกือบตก เชวน่าเกือบตบ ครับเมื่อกี้
Why so tense? Relax.
อุ้ยเกมนี้ไม่แตก8ปื้มสบายใจได้ละ
สบายเรากอดคอกัน
แล้วลัมโบ้มึงไม่ใส่เมื่อไหร่3
1-2 เหมือนเดิม แค่ซื้อมันไว้เฉยๆแล้ว ผมไม่ได้ลอสสักทีผมก็ช่างแม่งแล้ว
ไปทางท้อปะเนี่ย
อ๋อ เสียใจว่ะงอน
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
อย่ามาง้อ
งอเหี้ยไม่งอเลย
อย่ามาจับ อย่ามาง้อ ห้ามง้อ
เหลืออะไรอ่ะอาร์คแองได้นะมันสเกลลิงได้อ่ะ แล้วเรามีแทง2ตัวอ่ะ ปื้มเชฟดากอน3
กดสด
พี่มีดาบ เอ้ามันเล่นคาซาดินนี่หว่าคาซาดินเป็นไพโลอ่ะ คุณซูสเตอร์เล็กแล้วก็ตาไพโล ตายไปคาซาดินในสัตว์โดน double นอม เชี่ยสู้หมอสู้ไอ้นี่ได้ด้วยคาซาดินนะ นอมตัวที่1 damage 5,000นะครับตัวที่1น่าจะเป็นตัว3ชิ้นตัวที่2นี่ damage ง่อยเหลือเกินไอ้ปื้มไปไหนเดียว สุ่มร้านค้าที่มีแต่4 บาท ไม่เอาอะ ผมเหลือโลเอลิส 3ไม่ก็ใช่เหลือแค่โลเอลิส3โลไปเลยปะบอร์ดนี้ถ้าเก่งต้อง
ผมอีกนิดเดียวเท่านั้น
เนโก3อีกนะครับ double นอมซี่เจอกับบอร์ดบลัสเตอร์แวนการ์ด ไม่น่าไหวผมหรือเปล่าเคียนอมมันเล็งตัวเดียวกันแล้วแม่งตายพร้อมกันเลยวะ ช่วยกัน burst ช่วยกัน burst ช่วยกัน burst ชาวนายืนไว้ มาดิ มาดิ
พี่อาจจะทำนมที่4ดาวได้นะ
คืออะไรไม่พี่ขายไปแล้วตัวที่ได้ฟรีมา
โอ้
พี่เลิก4ดาวคืออะไรอ๋อ3ดาว3ตัวเหรอ
อืม
พี่เลิกพี่ขายมันไปตั้งนานแล้วเอาตังค์ใครที่ยืนตรงเนี้ยตรงกับนอมอ่ะผมบอกเลยโดน burst ทีเดียวตายเพราะมันยืนคู่กัน ที่โคตรตลกเลยวะไปเลย3มังกร ขอที่4ก็ได้อะลงคลิปให้ด้วย เฮ้ย
จัด
คุ้น เอาดิเบิร์ดลากัน
แล้วใครที่ยืนตรงกับนอม
บึบพี่เยอะไม่ตาย อีก ลัมโบ้ก็ได้ใครก็ได้ไม่มีใครตายสักคน พี่ไม่เห็นเลือดเชวนาไอ้เฮียตายไปแล้ว เฮียสู้ปืนไม่ได้ว่ะข้างหน้ามันถึกเกินโอ้ย ต้องมีจอเกาะ เขาจอเกาะหน่อยเขาจอเกาะหน่อยจอเกาะแม่งก็ตาเอ้ยนั่นไงตาแปลงกายไม่ได้อะ ไม่จริงได้แต่ว่าจอเกาะอยู่นี่แต่ว่าผมจะตายแล้วโอเค ก็คือถ้าหยิบตาแปลงกายไป มันแปลงกายอ๋อแปลงกาย8ไม่ได้อยู่ดีเนาะต้องขึ้นเวลอยู่ดี อย่างน้อยต้องเวล9ไม่วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คืออะไรนอม3ตัวนะนอม3ตัวมันรอทั้ง9รอบเมื่อกี้กูนับไปซ้ำว่ากูไม่น่าถึง9รอบ ไอสัตว์ ที่กูนั่งนับไปเนี่ยแบบในใจคิดแล้วแค่9รอบไม่มีทางถึงกูน่าจะตายก่อน สภาพอะไรมาถึงเอลิสตายไวมากเลยวะไอเนโกะแม่งถึกกว่าอีกวะ หรือว่าต้องยืนแยกกันวะ ผมต้องการต้านซีซีอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่ง ตายแล้ว2ตัวตายแล้ว2ตัว ไอ้ฟิลล่านี่อีกแล้ว ลุมฟิลล่าดิ ปับปับปับฟิลล่าตายฟิลล่าตาย เอาเว้ยมีจอก่อดีขึ้นเว้ย ตายเดี๋ยวนี้เฮียตายหน่อยคุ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 ยไอ้ปื้อพี่ไม่ไหวแล้วพี่จะตายแล้วใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู ใครก็ได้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 
ผมเช่นกัน
ใครก็ได้ใครก็ได้ อุ้ย ใครก็ได้ใครก็ได้
จะเลยหมอกกันหน้าไม่มา
ไปอันนี้วิธีเล่น3มังกรเซตนี้เหรอครับ <laughs> ผมมี4มังกรด้วยซ้ำ เฮ้ยสโมเดอร์บินไปไหนอะ ไอสัตว์ แม่งบินทะลุฉากเขาไปเลยนะ เนโกะอย่าเพิ่งตาย เนโกะตายแล้วชิบหายแล้วแต่เหลือชัยวาน่า เหลือชัยวาน่าเหลือเอลิสเหลือชัยวาน่าเหลือเอลิสพี่ชนะคนนี้อยู่ปื้มตายหน่อยดิน้องไอ้เหี้ยตายหน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ตายหน่อย
ต้องไม่ใช่กู
<laughs>
ไม่ใช่กู ต้องไม่ใช่กู อย่าเป็นกู
ใครก็ได้
ต้องไม่ใช่กู
ปื้มแล้วเรามีโอกาสเจอกัน
ต้องไม่ใช่กู ต้องเป็นใครสักคนที่ไม่ใช่กู
แล้วผมทำอะไรไม่ได้แล้วว่าโลไปก็ไม่เห็นปั้นบอร์ดได้เพิ่มเลยเนโกะก็ ไม่ใกล้3เลยที่ทำอะไรไม่ได้ว่ะไม่ได้เนโกะแม็กตัว พอม็อกอีกอัน อันนี้แคทไว เชี่ยโอ้โหผมมีโอกาสเจอ3คน what the fuck วินี่โอกาส 99 เปอร์ในการหลบ เจอ
ต้องไม่ใช่กูต้องไม่ใช่กู
ไปอา
ใครก็ได้ไม่ใช่กูแต่ไม่ใช่กู
เจอร่างปลอมโอเค เจอร่างปลอม
ไอ้เหี้ยแล้วผมเจอที่หนึ่งโอ้โหทองทั้งกระดานเหยียดแม่
พี่เจอร่างปลอมที่หนึ่งอะเอ multi striker
ใช่ใช่
multi 6 Pyro 4ที่เป็นคาสดิน Pyro อะ พี่สู้ได้เพราะซีซีพี่อะเว้ย คาสดินไม่ได้ขยับเลย เฮ้ยสู้ได้จริงไหมเนี่ย
โอ้โหสู้ไม่ได้
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย
แฮะ
อย่ายังไม่ตายเลย11เป็นไม่ตาย ชนะ
พี่
แล้วรอบนี้เรากูเจอใคร โอเคไม่ได้เจอไอ้ปื้มไอ้เหี้ย เกมไม่ได้ให้เราฆ่ากันปื้มพี่เจอเลือด8ปื้มเจอใคร
ผมเจอ ผมไม่มันไม่ขึ้นบอกเลยว่าผมเจอใคร
อ้าวน่าจะเจอร่างปลอม
สักพักเจอร่างปลอม NaKaMa
ไม่อา2ดาวดิปาฏิหาริย์ มีอยู่จริงผมเจอไดอาน่า2ดาวโอ้โหเฮียบอร์ดอย่างแข็งเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ผมเจอร่างปลอมพี่ไอ
มึงมาลุ้นกูดีกว่า Portal 5เนี่ย Portal 5 P Serve เนี่ย
ไหนไหน
บอร์ดแข็งปักเลย ไดอาน่าแม่งเพิ่ง2ดาวเมื่อกี้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เนโกะยังอยู่ตัดไปที่เนโกะยังอยู่เฮ้ยไดอาน่าล้วงเดี๋ยวหน้าล้วงโอ้ไดอาน่าตายเชวน่าล้วงนอร่าอยู่เชวน่าล้วงนอร่านมซีตัวที่1ตาย
พี่ผายเอ้ยยังชนะเอ้ยเหลือมังกรเหลือมังกรพี่
ตัดคลิป ปื้มแตกตัดคลิป
กูเจอพี่ มอร์กาน่าไม่เจอไอ้เวนเอ้ยผีเซิร์ฟไม่ห้า
แตก เอ๊
เฮ้ยผีเซิร์ฟไม่ห้าเต็งว่ะ
เอ้ย เฮียเหนื่อยชิบหาย
วันนี้ได้คลิปหนึ่งคลิปป่ะวะ
โอ้ยไอ้บอร์ดนี้ผมมีโอกาสชนะเยอะสุดแล้วอะ ไอ้บอร์ด multi เราแพ้ใช่ไหมเอ้ย multi เราชนะนี่หว่าชนะแบบเฉียดฉิว อุ้ยตัวเจาะเกาะตายไปแล้วโอเคแต่ชาวนาโดดสวย ชาวนาโดดสวยตรงนี้โอ้ข้างหลังตายหมดแล้ว เยจีจีครับ ได้ที่3ป่ะ เย่ เป็นไงปื้ม
กูสินะ ที่ต้องเป็นที่5เนี่ย
เป็นไร4 โมงได้คลิปพอดี ระบายนี่ชื่อคลิปว่าอะไรเล่นมังกร 3+1 นี่ชื่อคลิปนะครับวิธีเล่นมังกร 3+1 signature ไม่ฆ่าน้องก็สละน้องทับฟูปื้มแพ้บอร์ดผีพี่เหรอ
ใช่
ก่อนหน้านี้มึงชนะกูทั้ง2 รอบมาแพ้ตอนล่างปลอมใครก็ได้ตายหน่อยกับชื่อคลิป
เป็นกูไง
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยชิบหายไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรแต้มผมไม่ลดเยอะเพราะผมแพ้4อยู่ เหลือ 0
เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะได้แต้มอย่างน้อยเราได้คลิปอย่างน้อยก็คลิปฮาอยู่คลิปนี้
เฮ้ยเอ้ย แต่สังเกตนะมันจะต้องเป็นตาที่เราแบบว่าแบบไม่ได้อะไรมันๆนะถึงจะไม่ค่อยถึงจะแบบว่าได้แต้มอะไรเงี้ย
บอร์ดนี้อะไรดีผมกำลังนั่งนึกอยู่ว่าการเล่นนอมซี่แบบนี้มันเล่นได้จริงนะแต่ว่าน่าจะต้องเป็นจอเกาะไปเลยอะโอกาสเบรกออกคือขาดจอเกาะแล้วยิงไม่เข้าเลยกุนซูเดดเบรจอเกาะไม่ก็กุนซูการเบรกจอเกาะยังไงก็ได้ต้องมีจอเกาะยิงไม่เข้าเลยเว้ยพอเรามีจอเกาะปุ๊บภาพเปลี่ยนเลยหรือไม่ก็จอเกาะไปใส่ตัว3ดาวอันนี้ผมใส่เนโกะเนโกะมัน
ตูดอุ่นเลยวะ เดี๋ยวผม ไปก่อนนะพี่
ไม่3ดาวแล้วยืนแป๊บเดียวตายมันเบ้าปิ้งยังไง ทางปลอมพี่ก็ยังคิวเพื่อน ไม่มันชนะผมมาโดยตลอดนะมันแพ้ผมได้ไงผมงงชิบ